ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นเด้อครับ ฝากช่างบ้านๆจักคนเด้อครับผม พอมีโฆษณาเข้าก็ฝากดูนิดนึง พอช่างมีทุนไปต่อ หารถถูกๆให้พี่ให้น้องครับ
สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อครับผม ช่างหนุ่มครับผม เกษมมอเตอร์จ้า ที่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะจ๊ะ พอดี วันนี้ก็มีมานำเสนออีกสักหนึ่ง สอง สาม ครับ ก็มาเพิ่มใหม่เลยนะ สองคันครับผม แต่ว่าก็มีทำแถมที่ว่ายังพอเหลืออยู่เด้อจ้ะ ก็เลยมาลงให้เผื่อพี่น้องคนไหนยังไม่ได้ดูได้เห็นจ้า สนใจถามได้เด้อครับผม จัดส่งได้ครับผม รถทุกคัน รถนี่เอกสารมีทุกคันเลยเด้อครับผม ก่อนจะมาถึงคันแรก ไปถึงคันสุดท้ายเลยดีกว่าไหมครับ <laughs> เอานี่เด้อ มี ตัวนี้จะเป็น KSR จ้ะ ตามสภาพเด้อจ้ะ รถขับขี่ได้เลยจ้ะ เบรกหน้าไม่มี สีสันก็พอดูได้ เดี๋ยวดูโดยรวมก่อน แต่ก่อนก็ 7-8 หมื่นอยู่เด้อครับผม ตัวนี้ไม่สตาร์ทมือเด้อครับผม สภาพโดยรวมก่อน เป็นรถเดิมนะจ๊ะ เครื่องเดิม ตามสภาพใช้งานจ้ะ นี่เด้อ ยังไม่ได้ปรุงแต่ง ยังไม่ได้ล้างอะไรเลยเด้อครับผม เรียวๆครับ เรียวๆ เบรกหน้าไม่มีที่เห็นเนาะ ฝาถัง สีสันก็ตามสภาพครับผม เบาะก็ เบาะบางอย่างดีครับผม นั่งง่ายครับ ครับ ดอกยางอะไรก็มีโหลน มีอะไรเด้งเด้อครับ ครับผม ถึงไหนแล้วเนาะพี่น้อง FC มา ถึงยางครับ ถึงยาง ยางก็ตามสภาพเด้อครับผม รถก็รถเดิมบ้านนอกนี่แหละจ้ะ อาจจะเคยใช้ในเมืองมา แล้วก็มาให้คนเฒ่าใช้งานอยู่ตามบ้านนอกนะจ๊ะ แต่งซิ่งแต่งอะไรมาบ้าง นี่ใส่ท่อ ถ้าว่าเห็นพอเอาไปขี่ใช้งานได้ก็ครับผม ใช้งานหรือเอาไปใส่ทำเป็นแปลงเป็นรถวิบากก็ได้ครับ เนี่ย พวกเนี่ยช่วงล่างมันดีด้วยครับ โช้คหัวกลับ ข้างนึงเห็นมีซึมๆหน่อยนึงเด้อครับผม ข้างนู้น เนี่ยเอาจากชุดเนี่ยถ้าจะเอาไปแปลงวิบากคุ้มครับผม ผมว่าคุ้มนะ เครื่องมันก็เป็นเครื่องแท้ เครื่องคาวาเนาะ ก็ทนอยู่เลยครับ โชคเชิก มันออกแบบมาให้ช่วงล่างนิ่มนวลอยู่แล้วจ้ะถ้าเราไม่ชอบบอดี้ ก็ไปซื้อชุดแปลงชุดอะไรใส่ก็ได้จ้ะอันนี้แนะนำไปเล็กน้อยเด้อครับผมเพื่อเป็นแนวทางครับผม คันนี้เปิดราคาเลยเด้อครับผมขอ 6,500 ครับผม ติดขับขี่ได้เลยแต่ว่าขับบิวต้องไปปรับตั้งเอาเล็กน้อยแล้วก็บางที จอดน้ำมันมันมีถ่วมมีอะไรบ้าง จ้ะ ก็ ว่ากันไปรายงานตามเห็นครับผม ประมาณนี้ มีดังนิดหน่อยเด้อครับแต่ไม่ควันครับผม ไปลองขับขี่ดีคาดดีอะไรดีอยู่จ้ะ แต่ว่าให้ดีเลยนั่นต้องไปปรับขับบิวปรับอะไรเอาจังหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้ครับผม อันนี้คันแรก ครับ 6,500 จ้ะ แล้วก็วันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่ง Sonic จ้ะ Sonic ตัวนี้รอยทำว้าวมาเลยเลยจ้ะ เครื่องไม่แน่ใจผมว่าน่าจะเดิมนะครับน่าจะนะครับผมก็ไม่ได้แกะน้องเขาก็ซื้อมาอีกทีนึง เขาว่าเขาเพิ่งซื้อรถปั้นมาไม่นานนี่ครับเขาว่าเขาซื้อมา 13,000 ครับผม ก็จะพอได้ของเขาอยู่หรอวะ ปั๊มเขาเรียกแมงแกงไอผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเด้อครับ มือคาดมันนี่จ้ะขบู นี่น่าจะเอ็นโปร หรือเปล่าเทียม ดูลูกทักแล้วมันไม่ใสจะเทียมจ้ะ หม้อน้ำ CB เครื่องก็เนียนๆดีอยู่นะครับเกียร์โยงเกียร์อะไรก็พอได้อยู่ คันนี้มีเหลี่ยมเด้อครับผมติดขับขี่ได้ครับผม แต่ว่าไม่ได้แรงปูดปาดจูดจัดเด้อครับก็ขับขี่ได้ปกตินี่แหละครับมีหอน คาด ประจำตัวของ Sonic ครับเปลี่ยนเฟืองครับตัวนี้ตัวเดียวก็ประมาณ200กว่าบาท300ก็ใช้ได้ครับเฟืองครับตรง ปั๊มยางเท่ดูครับยางเท่ ปุ๊บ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 รุ่นอะไรผมก็ไม่แน่ใจจ้ะ นี่ปั๊มหลังแลมโบ ไม่รู้ราคาเด้อครับ แต่รู้แต่ราคาขายครับ <laughs> เขาว่าเขาซื้อมา 13,000 แล้วเขาก็แต่งหมดอีก 2,000 กว่าบาทก็ว่ากันไปดู 13,000 ดูเบาะขาดๆนี่แหละเด้อ เขาอาจจะใช้ไปพักนึงนี่แหละว่าจะ มีแบต โอเคโอเคประมาณนี้ เป็นตัวเก่าจ้ะตัวเก่าตัวเก่า Sonic ตัวแรก ตัวแรกโฉมแรกเลยละวัน สตาร์ทฟังเสียงโชว์เสา ติดง่ายไหมเนาะนี่ ตอนมาเขาเอาผ่าอุดอุดปากขบูมาเด้อพอมันติดง่ายเดี๋ยวผมลองสตาร์ทก่อน รถซื้อแกงจะไปเลี้ยงได้ยังไง 6,500 เด้อพี่น้อง มีเหลี่ยมครับผมขับขี่ได้เลยจ้า
ผมหาซื้อปีเดียวมีตังค์เนาะ
ฮะแม่นแม่ อย่างดีเลยเนี่ย
นี่มีเนาะมี
เบรกแลมโบ้ไม่จวด โอเคเด้อพี่น้อง สนใจก็ทักมาได้จ้าโชว์สาวนิดนึง โอเค มันติด หน่อยนึงครับผม เป็นก็ขบูจ้ะขบูมันใหญ่ เนี่ยตอนมามันจะ เขาเอาไอ้นี่ปิดมาให้จ้ะปิดมาให้แล้วก็มัดมันถึงพอขับขี่มาได้จ้ะ ก็เลยถ้าสะดวกเด้อครับไปไล่เอาครับผม ไปไล่ไปเช็คเอาจ้ะ ถ้าหาขบูเดิมใส่ก็ น่าจะวิ่งเนียนก็นี่หรือหาเล็กก็นี่ก็ได้ครับผม ขบูแดดขบูอะไรกับพ่ออันนี้มันใหญ่ไปจ้ะ ขบู150มันจะไล่ยากจูนยากจ้ะ จ้ะอันนี้ก็เปิดราคาเด้อครับผมมีเหลี่ยม จ้ะ คันนี้อยู่ 6,500 ครับผม เผื่อพี่น้องสนใจ ก็พอได้ พอเอาไปปรับตั้งไปเสริมไปเติมไปแต่งเอาเด้อครับผม รถผมซื้อขายตามสภาพเด้อครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ จ้ะ เผื่อเห็นพอไปได้ก็ ว่ากันไปครับผม เขาว่าเขามีไอ้ชุดสีอยู่ แต่ว่าก็ บอกเขาแวะเอามาให้ด้วย ให้น้องเขาแวะมาให้ด้วย แต่ก็เผื่อไว้เด้อครับผม ซื้อเอาก็ได้ครับผม แล้วก็มีข้างหลังที่ว่าน้องเขาซื้อมาแล้วเลยไม่ได้ใส่ก็ข้างหน้า ชุดสีมีเต็มอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ เอาว่าไงโอ้น้อยอ้อยวะเนาะเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นั่นน่ะเฮนาดแนวงาม จัดเลยดิแห้งแล้วโอ้ อ่ะเดี๋ยวคุยกับ FC โอกันเลยครับลูกน้องเก่าครับผมอ่ะอันนี้ก็ขอ อีกจักรอบเด้อครับผมสกูปปี้ ปั่นเสร็จแล้ว ผมติดต่อลูกค้าไม่ได้ครับผมก็ว่าแกไปเมืองนอกก่อนหน้านี้ จ้ะไม่รู้ไปประเทศไหนยังไงล่ะจะโทรหาไม่ติดเลยจ้ะ ก็ถ้าผมขายได้ผมก็ขอขายหมุนไปก่อนเด้อครับผม หรือถ้าแกติดต่อมาผมก็จะโอนเงินให้คืนแกโอนมาให้1,500จ้ะแต่ว่ารถน่ะทำจบหมดแล้วรถผมขาย 4,500 เอ้ย 4,500 แล้วก็ค่าซ่อมนี่เด้อจ้ะนี่ 5,525 บาท มันก็รวมแล้วก็10,000พอดีครับผมถ้าเผื่อพี่น้องอยากได้เด้อคันนี้ผมทำให้ใหม่หมดแล้วจ้ะ ทำจบหมดแล้ว ฟิตเครื่องให้ใหม่เปลี่ยนหัวฉีดระบบน้ำมันระบบอะไรก็รถมันเดิมดีอยู่จ้ะเบาะเปลี่ยนใหม่ ชุดเบรกนี่จ้ะ ก็ไล่ให้ใหม่ทำให้ใหม่นี่ปั๊มเปิ่มนี่จ้ะ ให้มันพร้อมใช้งานจ้ะระบบไฟหมดนี่ ปื๊ดติดง่ายได้ครับ ไม่ต้องบิดจ้ะ เครื่องนิ่มดีอยู่จ้ะ รถเดิมเด้อครับผม ก็มีซีดมีหมอง มีตาม ใช้งานมาจ้ะ มีเหล่มมีป้ายให้ จ้ะ เผื่ออยากได้ใช้งานเด้อรุ่นนี้ก็พอได้ใช้ครับผมตามสภาพก็ 7-8 พัน 6-7 พันก็พอหลายอยู่แต่ว่า จะซ่อมจบไหม ก็ต้องซื้อไปซ่อมอีกไหมก็ว่ากันไปครับแต่ว่าอันนี้คือทำให้หมดแล้ว เผื่อพี่น้องหาใช้งานเด้อครับผมขอลงขายใหม่ครับผมอันนี้ขอ10,000ครับผม ครับถ้าอยากได้ก็แจ้งมาครับผมจัดส่งได้เด้อครับผม ต้องขอโทษ FC ที่เคยโอนเงินมาให้ด้วยเพราะว่าผมติดต่อไม่ได้เลยผมก็ โอ้นานแล้วครับหลายวันแล้วผมก็หาเงินหมุนเด้อครับผม เพราะว่าของสินค้าซื้อมาขายไปครับผม แกไม่ได้ว่าจ่ายไปหมดนะครับจ่ายไปบางส่วนจ้ะ ก็ประมาณนั้น จ่ายไป 1,500 มันเหลืออยู่ 8,500 ครับ อันนี้ก็ขอขาย10,000จ้ะ ประมาณนี้เด้อก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง คลิกคันนี้ 5,000 เด้อครับผมเครื่องดีครับผมคลิปขี่ได้เลยครับผม เผื่อใครยังไม่ได้ดู เล่มมีจ้ะ อันนี้ก็เดิมๆครับผม รถขับขี่ได้ก็เผื่อเหลือเพิ่มเติมกับไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆที่เคยที่แจ้งไปเด้อครับผมถ้าอยากดูละเอียดหน่อยก็ไปย้อนดูคลิปเก่าก็ได้ครับเบาะขาด ทำเบรกหน้า ก็ประมาณนั้นครับผมแล้วก็ต่อระบบสตาร์ทใหม่ครับผมมันชอบเวลาสตาร์ทละแต๊ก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  คือสายดินผ่านกล่องมันไม่แน่นครับผมต้องเช็คใหม่ต่อใหม่สักหน่อยจ้ะ มันเป็นธรรมชาติของคลิกรุ่นนี้อยู่แล้วครับผมที่ว่าใช้งานนานๆอย่างอื่นก็พอได้ครับผม 5,000 เด้อครับผม เผื่อพี่น้องสนใจอยากได้ โอเคครับผม แล้วก็ Tena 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 เมื่อวานก่อนไปเนาะน้องแมนให้ลงขาย 17,000 วันนี้ลงอีก1,000เด้อครับผม 16,000ครับผมปั่นหมดไป 21,000ครับผม เล่มมีสำเนามีชุดโอนมีเด้อครับผม แต่งงามๆแล้วก็ขายขาดทุนครับ น่าแต่งมากเลยครับรถรุ่นรถพวกนี้ ทำสวยๆงามๆขาย ประมาณนี้ เก็บใหม่ทั้งคันนั่นแหละจ้ะ ฟังเสียงโชว์สาว เปิดไฟสักหน่อย น้องแดงหล่อๆน้องแดง ประมาณนี้เด้อครับผม รายละเอียดผมเคยลงให้ไปในคลิปก่อนอยู่จ้ะ ตัวเป็นๆก็ดูดีอยู่เด้อครับตัวเป็นๆนั่นน่ะอุ้ยวิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยนี่ วิ่ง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  โทรสาวอีกสักรอบเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย โอ้โห ไม่ต้องบิดต้องอะไรหรอกครับติดง่ายอยู่จ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้เพื่อพี่น้องหาอยู่ อันนี้ก็ของ FC ภาคใต้กำลังประกอบให้อยู่เด้อครับผม เพิ่นปิดไป3คันแล้วจ้ะ ยังว่าช่างมัวทำช้าๆเดี๋ยวได้1รถตู้พอดีครับ <laughs> ขอบคุณมากที่ไว้ใจใช้บริการเด้อครับผม ประมาณนี้ครับผมก็คันอื่นก็ ไล่ๆทยอยเก็บงานให้ FC ไปอยู่เด้อครับผม อันนี้วัยรุ่นทรงเชงก็สั่งชุดคาร์ดมาเพิ่มครับผม เดี๋ยวทำคาร์ดให้เพิ่มครับอย่างอื่นก็ เสร็จแล้วล่ะจ้ะวัยรุ่นทรงเชง ครับแล้วก็ FC ชุมพลบุรีก็ เก็บงานให้เพิ่มเด้อครับ ดูแลกันไปครับผม ไม่ทอดไม่ทิ้งกันครับรถเอาไปมีปัญหางอแงก็ ไม่ถูกใจ ไอ้นู่นไอ้นี่ก็ยินดีครับยินดีถ้าไม่ไกลเกินถ้าพอดูแลได้ก็ดูแลเด้อครับผม คันนี้ถ้าจะส่งงานเลยได้ไหมมันติดขับขี่ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันกินน้ำมันเบนซินมากไป มันใส่กล่องมกมาจ้ะผมก็ไม่ได้ดูเนาะผมก็ตอนนั้นก็ว่าสตาร์ทติดง่ายเดินเบาอยู่ก็พอแล้วครับ เขาขายตามสภาพครับ พอเก็บงานให้ FC แล้วมันต้องทำจนมันพร้อมใช้อะจ้ะ ประมาณนี้ชุดสีก็หาใส่ให้เต็มเด้อครับผมแล้วก็เดี๋ยวขอเก็บ เครื่องให้มันเนียนๆก่อนแล้วก็ FC บอกเอาล้อสีน้ำเงินใส่ให้หน่อยเด้อช่างครับก็นี่ล้อชุดนี้ เดี๋ยวจัดใส่ให้จ้ะ เดี๋ยวอันไหนพอแถมได้จะแถมเด้อครับผม ครับดูแลกันไปครับผม เป็นพี่เป็นน้องกันดูแลกันเนาะเอง โอเคโอเค เป็นคนเบิ่งนะครับ เขาไม่มัวมาเคมไม่มัวมาเปลี่ยนมาอะไรเด้ ผมไม่ได้ว่าผมดีกว่าใครเด้อครับ แต่ว่าก็ดูแลกันไปเองจริงใจให้กัน เป็นพี่เป็นน้องกันรักษากันหรือว่าคบกันดีกว่าครับผมไม่ได้ว่า ได้เงินปุ๊บขายได้ปั๊บบล็อกหรือลบหรือทิ้งกันเลยอย่างเงี้ยไม่เอาครับผมผมดูแลครับผม ขาดตกบกพร่องยินดีน้อมรับคำติชมครับ มันไม่มีใคร perfect หรอกครับผม ทำงานรถจะกระจักคันเนาะ มันก็มีผิดพลาดมีเช็คไม่หมด เช็คไม่ละเอียดพอหรือบางอย่างก็ลืมบ้างหลงบ้างก็ขอโทษพี่น้องเลยเด้อครับผม นี่ คันนี้พี่น้องขอนแก่น ที่ว่าคันสีเขียวๆสตาร์ทมือจ้ะ กำลังเริ่มเก็บให้เด้อครับเดี๋ยวผมซ้ำงานให้ครับผมยังไม่เรียบร้อยเลยแต่ว่าให้น้องเขาประกอบมาให้แล้ว ไอ้คันเบาะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยครับ เหลือหลายอย่างครับผมเหลือหลายอย่างหลายจุดครับ อันไหนพอใหม่ได้ก็ใหม่ครับอันนี้ ก็หลายตังค์แล้วทำมาก็หลายตังค์แล้วหมื่นละมั้งครับนี่ ซื้อล้อซื้อยางซื้อท่อเครื่องพาให้ใหม่ครับผม เงินเรือนใหม่อะไรหมู่นี่ โอเคเด้อครับผมเดี๋ยวจะได้ปิดคลิปประมาณนี้ครับผม ก็ให้ดูรายละเอียดคร่าวๆก็เก็บงานให้แล้วแต่ว่าเหลือ อีกหลายรายการครับผม โทษเด้อครับผมพี่น้องมาหาอีกแล้วครับ ยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ก็เปลี่ยนให้ครับผม ตัวสเตอร์โช้คล้อแม็ก เครื่องพายใหม่แต่ว่าเหลือรายละเอียดสีสันนะผมเก็บซ้ำให้จ้ะ กันตกชุบนี่จ้ะ ถอยเสีย อันไหนมันใหม่ได้ใหม่แล้วก็ข้างในนี่ ยกใหม่หมดเด้อครับผม พวกคาดพวก ควานให้ใหม่มุนี่จ้ะทำวาล์วทำให้หมดแต่ว่าเดี๋ยว ข้างบนตรงไหนไม่ดีเองก็พิจารณาอีกทีหนึ่งจ้ะมันยังไม่ติด ชุดสตาร์ทมือใช่ไม่ได้จ้ะกุญแจมันนี่จ้ะ ถอดไม้อันไหนมันใหม่ได้ก็ใหม่จ้ะ ล้อหน้าชุดเบรกเป็นของเวฟ110i จ้ะจานดิส 110i ก็ประมาณนี้ครับผมเก็บงานมาให้ก็เดี๋ยวซ้ำให้ครับผม ก็ทยอยทยอยทำให้ FC ทุกคนทุกคันเด้อครับผม อันนี้ก็ของ FC เกาหลีเดี๋ยวดูให้ครับผมกำลังจะได้เลือกได้ยามนะครับ อันนี้ก็ FC จาก อุดร ไปทำงานอิสราเอลครับผมเดี๋ยวแกว่าแกจะปิดให้แดดครับผม แต่ว่ารอเงินออกก่อนครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจใช้บริการจ้าไงก็รอก่อนแล้วจ้ะ เดิมๆอย่างดี อ่ะอันนี้ทีแซดก็ลื้อให้ลูกค้าแล้วเด้อครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเก็บงานอะไรก็ค่อยว่ากัน พอดีวันนี้ได้ช่างมาช่วยนิดนึง VR ยังอยู่เด้อครับผม 5,500 เหลี่ยมมีครับผม แล้วก็ เวฟ 3000 มีเล่ม ประมาณนี้ประมาณนี้ สปีดอันนี้ขายแล้วเด้อครับผมของ FC ภาคใต้ครับที่ว่าซื้อไว้3คันแล้วจ้ะ เดี๋ยวผมขอเก็บงานให้ทุกคนทุกคันเด้อครับผม ช้าเบิ่งขาดตกบกพร่องเบิ่งก็ขอโทษขอโพยจ้า ที่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะเด้อครับผมช่างหนุ่มจ้าสวัสดีครับ